มื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางของน้าจอยนะคะน้าจอยกับน้องแท่นไปสื่อสารกับปู่นะคะน้องแท่นบอกว่าปู่บอกแล้วนะคะสองตัวหางเดียวนะคะจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ มื้อนี้มาหาน้าจอยเด้อค่ะมื้อวันอาทิตย์ FC ว่าแอด เห็นบอกว่าจะไปตามน้าจอยทำไมไม่ไปหาน้าจอยน้าจอยไปไสมาเว้า FC ฟังนำแน่ค่ะ
ไปกู้มันค่ะ
ได้ยินตาว่าน้องคาดว่ามันน้ำท่วมมันบ่
ค่ะ
หมดมื้อเลยบ่วันอาทิตย์
หมดมื้อเลย
ได้จักตัน
กู้สองงานได้3 ตันกว่าๆนี่ล่ะค่ะ
มันเดี๋ยวนี้บาทเท่าใด
บาท35
แหมพี่น้องมันคือถูกคักแท้ ได้ค่าปุ๋ยบ่ได้ค่าคนงานบ่
บ่ ปันกันเลยสองรถปันกันนะคนงานเลย คนงานเอาคันเต็ม อัน
เจ้าของ
<chuckles> เจ้าของเอาคันบ่เต็ม
มันบ่เป็นราคาพี่น้องปกติมันนี่สิ3 บาทกว่า
แม่นค่ะ
ขั้นต่ำคือ2 บาท 50อันนี้บาทกว่ามันสิได้ค่าหยังเนาะ
บ่ได้หยังเลย
ต้องรอให้มันขึ้นปีใดมันจั่งสิขึ้นเนาะอันนี้
จักค่ะ
แล้วมื้อนี้อาจารย์แทนไปไส
อาจารย์แทนไปโรงเรียนแต่งตัวไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าค่ะ
ผ่านมารถเต็มอยู่มี ประชุมบ่
ค่ะมีประชุม
ประชุมผู้ปกครอง
ค่ะ
แล้วน้าจอยฝันบ่
บ่ได้ฝันมีแต่อ้ายแทนเพิ่นไปเอาเลข
เออปู่มาเข้าฝันปู่ขาวมาเข้าฝันแล้วพาลูกไปแล้วน้องแทนว่าจั่งใด
น้องแทนว่า อั่น มาก็ขึ้นไปนั่งเทิงข้างๆนี่ไงแม่
จ้า
นี่เห็นไหมเนี่ย
ไปมื้อใดน้าจอย
ไปเมื่อวานนะคะ
ตอนใด
ตอนนี้มื้อแลง นี่เห็นไหมนี่ เห็นที่ตรงขาเขาไหมนี่
เห็นหยัง
เห็น <chuckles> มันว่าเห็นเลขที่ตรงขาเขาไหมมันว่า
เว้าไทยเลยบ่
นั่นนี่ไงเลขที่ตรงขาเขานี่
ถ้าน้องแทนไปน้องแทนไปหาปู่บ่ค่อยเว้าลาวเนาะ
นั่น บัดนี้เลยไปลูบเบิ่งเลยเห็น914
บ่
ลูบ เบิ่งลูบเบิ่งอันที่ตรงเขาชี้ให้เบิ่งนี่ล่ะ
รถเขาเจ้าไถคูมันอยู่ข้างๆเด้อค่ะ น้าจอยเห็น914แล้วน้องแทนว่าจั่งใดน้องแทนเว้าเลขบ่
แม่ ดู เขาว่า550นะแม่เขาว่า50นะ อ๋อ
เลขขึ้นอยู่ เลขขึ้นอยู่ขาปู่เนาะ
อืม บัดนี้มันว่าดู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 แล้วบัดนี้มันก็
อยู่เข่าบ่ เข่า
นั่งอีกโดนหนึ่งแล้วมันก็เหลียวเบิ่งหน้าปู่ หูนั่นเนี่ย เอาไปเอามาว่า แม่ แม่เขาบอกเลขเราแล้ว 50เขาบอกเลขแล้วนะ ก็เลยเอ้า มันก็สิมาออกใกล้เคียงกันแท้อันออก60มาออก50ติ
น้องแทนสื่อสารกับปูขาว50หางเดียว
แม่นค่ะ
เพิ่นว่าปู่เป็นผู้บอกแม่นบ่
เขาบ่ได้เอิ้นปู่เดะเขาบอก
เขาบอก
เขาบอกงวดได้90น่ะก็เขาบอก
ก็เว้าแบบนี้
แม่น
คือลักษณะการเว้าเพิ่นสิซี้ใส่ปู่
แม่นเนี่ยเขาบอกนี่ไงเห็นไหม
อืม
แม่เห็นไหมเขาบอกนี่
อืม
ไผล่ะ มันคือคำแล้วเขาบอกอยู่ไส
<laughs> เจ้าไปกับไผแน่
ไปกับน้องแทน
น้องคาดไปบ่
กับน้องคาด
น้องคาดบ่เว้าหยังแม่นบ่
อันแทนอย่าพูดแทนอย่าพูด กลัว
อื
<laughs> ไอ้นั่นว่ากลัว
ม โอ้
ไอ้นั่นก็ได้ปากกลัวอย่างเดียว อย่าพูดกลัวนะ
ยุงหลายบ่ได้เอาได้สเปรย์ฉีดยุงไปนำบ่
ไปค่ะ
ย้านยุงกัดเด็กน้อย
มันก็ว่ามีแต่ว่าแม่เขาบอกแล้ว50
เพิ่นบอกบ่ว่า50บน50ล่าง
บ่ได้บอก
อืม
แม่เขาบอกเลขแล้ว นั่นไงเขาบอกเลขแล้วน่ะ
อ
เห็นไหมื
ม
ก็เลยว่าป๊าดแทน มันคำเหรอดินายเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
จ้า
คือเว้าเป็นตาย้านแท้ลูก
หางเดียวแต่ว่าบ่บอกบนบอกล่าง
แม่นค่ะ
งวด90ก็วาจั่งซี้เด้อเนาะ
แม่นค่ะ
ที่ FC ถือหลายๆเนาะ
แม่นค่ะ
อ้าวพี่น้องสรุปนะคะน้าจอยพาน้องแท่นไปหาปูขาวก่อนจะไปบ่ได้ไปโดยพลการนะคะ ปูมาเข้าฝัน บอกว่าอยากให้น้าจอยพาน้องแท่นไปหานะคะเพิ่นคิดฮอดบ่ได้ไปโดนแล้วเมื่อน้าจอย
ค่ะ
หลายเดือนแล้วบ่ได้ไปหานะคะ แล้วก็น้องแท่นก็บอกให้น้าจอยเบิ่งเลขอยู่เข้าปูนะคะน้าจอยเห็นเป็น914นะคะสำหรับน้องแท่นสื่อสารกับปูขาวน้องแท่นบอกว่าเขาบอกแล้วเขาบอกนี่หมายถึงว่าปูบอกนะคะ
แม่น
50หางเดียวนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย พี่น้องปล่อยคลิปนี้ลงไปเฝ้าไปหาซื้อสลากกินแบ่งไว้โดนๆไว้ก่อนเด้อซื้อไว้เลยมันจะซื้อบ่ได้เพราะหยังเลขตรงกันหลายสำนักเลขตัวนี้นะคะผู้ใดซื้อท่านกับท่านผู้ใดซื้อบ่ท่านก็คือบ่ได้นะคะเลข50ตอนนี้ รู้สึกว่าหลายๆอาจารย์ที่แม่นๆตรงกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลอตเตอรี่มีขายแล้วเด้เนาะ
ค่ะ
มื้อนี้วันที่
ค่ะ 24
24ว่างขายแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ฟ้าวซื้อท่านกับท่านนะคะ ให้ FC โชคดีนะคะพิจารณาเบิ่งน้าจอยกับบ่ฟานหยังมันบ่
บ่ค่ะ
น้าเทพมาหาบ่
บ่ค่ะ
เพิ่นไปกู้มันซอยเจ้าบ่
โอ้ก็ยังว่าอัน ไปพ้อหมวกเลาเสียในป่ากู้มันไป
อื
ตื่น
ม
อ้าวหมวกตาเทพวะนี่โอ้ตาเทพมากู้มันนำเฮาบ่
อื
บัดนี้ขากลับค่ำๆแม่นบ่ล่ะ
ม
ที่หมองเลาตกต้นไม้ตายน่ะทางเขาน่ะ
จ้า
กองเขาเหียลงหันบ่ฮู้จักเลยว่ากองเขาเหียขนาดอุ้มกองเขาเนี่ยกองเขาเหียยังบ่รู้จักเลยกองเขาหล่นลงน่ะยังบ่รู้จักเลย
อืม บ่แม่นเลาแกล้งอยากให้ไปใส่บาตรให้บ่
แล้ว ตาข่อยคือ อันซื้อขนมอันใส่บาตรให้เจ้าเกือบซุมื้ออยู่ตาเจ้าไปยัง อันเพิ่นมักหยอกเด้
เออนั่นล่ะเพิ่นมักหยอกก็สิถามว่าเพิ่นไปกู้มันนำเจ้าบ่นี่
พ่อแย่เด้
อืม
แต่ว่าก็คิดว่าเราสิไปกู้มันนำหมู่อยู่ดอก
ปกติค่ะเกิดเราบ่เป็นหยังไปเวลาเจ้ามีงานมีหยังเราก็ต้องไปซอยตลอดเนาะ
ปึ๊บไปยามมื้อแลงสิบอกเราว่าตาข่อยสิกู้มันส่ำนี้ฮอดส่ำนี้เด้อเราสิกู้ไว้แล้วเพราะว่าเราอยู่นา
แม่นเลาสิดึงไว้ท่าแม่นบ่
เราสิดึงไว้ท่าเราสิเฮ็ดไว้ท่าเรียบร้อยมีแต่เอาขึ้นรถอย่างเดียวเลยซั่นเด้
คือเราสั่งการว่าหม้องมันเน่าฮอดนี้ฮอดนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้เวลาหลานไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายเนาะเราเอาขึ้นรถซอยกันเนาะ
แม่น แม่น แม่นค่ะ แม่นค่ะ
รู้สึกว่าบ่มีน้าเทพนี่ก็ลำบากหลายเนาะปกติไถคูมันคูอ้อยมีแต่เพิ่นเฮ็ดเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
น้าจอยก็เฮ็ดบ่ไหวเนาะเพราะว่าพ่อบ้านก็ไปเฮ็ดกวนเนาะ
ค่ะ
ก็เลยยากจักหน่อยเนาะบ่ค่อยมีคนงานเฮ็ดให้
ค่ะ
คิดฮอดเพิ่นบ่แต่เพิ่นตายแล้ว
ว้ายคิดฮอดแหล้วเนาะ
เคยมาหยอกเล่นนำหลานเนาะ
เพิ่นมานอนเล่นอยู่นี่แหล้วยามเวลาเพิ่นบ่มีงานเพิ่นก็
อืม
ขี่รถมอไซค์เข้ามาจอดนี่แล้วก็นอนเล่นอยู่อู่นี่แหล้ว ท่าลูกท่าหลานอยู่นี่แหล้ว
อืม
ว่าซั่นเราก็ไปหาของป่าของหยังมาขาย
อุ้ยน้าเทพบ่ได้ไปขึ้นผักสาบแล้วผักสาบบ่เต็มต้นอยู่ติอยู่หั่นน่ะ
เต็มว่า
บ่มีคนกล้าเด้เนาะ
บ่มีคนกล้าเลย
หลังจากหน้าเราไป
เจ้าของจองไว้แล้ว
น้าเทพไปขึ้นต้นผักสาบไปขึ้นผักสาบมาขายมันตกต้นไม้ตายแล้วก็บ่มีผู้ใดกล้าขึ้นเลยเนาะ
แม่นค่ะ
ย้านน่ะแล้วอ้าวพี่น้องสรุปว่าแนวทางของน้าจอยกับน้องแทนวันอาทิตย์เพิ่นไปบ่ได้มันเพิ่นน้ำท่วมมันเน่าได้ไปกู้มันนะคะเพิ่งไปหมู่บ้านนี่น้องแทนไปซื้อสารกับปูขาวนะคะ น้องแท่นบอกว่าเห็นเลขบ่ยุคเข้าปูนะคะหน้าจอยเบิ่งเห็น914มันตัวสีแดงหรือสีใดน้าจอย
มันก็บ่แม่นตัวสีแดงหรอกค่ะ มันก็เป็นสีขาวๆขึ้นชัด
ขึ้นชัดบ่ 914เลยบ่
แม่น
ตัดให้91 94 14นะคะสำหรับน้องแท่นสื่อสารกับปูขาว50หางเดียวนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าบนหรือล่างเนาะ
บ่ มีแต่ว่าเขาบอกเรียบร้อยแล้ว โอ้คันว่าได้ไปจั่งซี้นี่ติคันเขาว่าบวกจั่งซี้นี่ติ
คันว่าบอกนี่ หางเดียวเนาะ
แม่น
ค่ะตำ
เขาไปนำปู่มีแต่หางเดียว ซุเที่ยเลย คันเขาไปได้นี่คันได้เลขนี่มีแต่หางเดียวซุ
เพิ่นบ่บอกหลายตัวเนาะ
แม่น
แต่ว่าคันน้องแท่นไปหันน่ะเพิ่นชอบเว้าไทยเนาะ
อือ น้ำแดงบ่มีซื้อดอกมื้อนั้น
มื้อนั้นน้ำแดงบ่มี เออเดี๋ยว เหตุผลบ่มีเพราะว่าเขาเจ้าไปทำความสะอาดแล้วไป
แม่น
ทำความสะอาดน้ำแดงบ่มี
น้ำแดง
ก็บ่ตรงๆก็บ่อยากให้กินดอกเพราะว่าคนไหว้ไว้แล้วเนาะไหว้ไว้โดนแล้วบางทีก็มันก็จักฝุ่นจักหยังลงไป
แม่น
ถ้าจะให้กินน่ะซื้อไปให้ลูก
แต่ว่าปกซื้อกินบ่ซื้อไปบ่กินเดะ
บ่คันไหว้อยู่หันยังกิน
แม่นคันเต็มหน้านี่เรียกขวดกินเลย
คันซื้อให้บัดบ่กิน
มันรู้จักเดะว่าขวดใหม่ขวดเก่าพร้อมเดะ
รู้จักก็ไปกินแต่น้ำปู
แม่น
กินปุ๊บนี่เว้าไทยเลย
แม่น
บัดมาอยู่นี่บัดเว้าลาวเนาะ
แม่นเว้าลาว
แปลกอยู่เอาพิจารณาเด้อพี่น้องขอบคุณน้าจอยหลายๆนะคะ ที่แบ่งปันให้ FC โชคดีกับแนวทางของน้าจอยนะคะ ถ้าเน้นนี่เน้น50มันบ่
แม่นค่ะ
เน้น50เด้อพี่น้องเน้นหางเดียวมีแต่คนรอเด้
<chuckles>
ฝากซื้อเด้อพี่น้องตรงกันหลายอาจารย์หลายสำนักเด้อค่ะทั้งแม่เพิ่นทั้งแม่สารคาม อาจารย์แม่นๆอาจารย์ดังอยู่ตรงนี้หมดเลย50นะคะ